ค่ะถัดมาค่ะก็คือระบบเกษตรแบบอินทรีย์ค่ะซึ่งหลายคนน่าจะเห็นผลผลิตของเกษตรอินทรีย์อยู่ในท้องตลาดค่อนข้างมากค่ะระบบเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะเป็นการทำเกษตรค่ะที่หลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีสารสังเคราะห์นะคะหรือว่าฮอร์โมนสังเคราะห์ต่างๆที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของทั้งพืชและสัตว์ค่ะซึ่งในการทำเกษตรแบบนี้นะคะก็จะใช้เรื่องของชีววิธีนะคะในการดูแลรักษานะคะอย่างเช่นเรื่องของการใช้ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยหมักนะคะต่างๆนะคะในการควบคุมหรือว่าจัดการเรื่องของโรคพืชต่างๆนะคะโดยการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะก็จะนอกจากที่จะให้ความสำคัญนะคะของเรื่องระบบนิเวศธรรมชาติแล้วนะคะก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็นธรรมนะคะแล้วก็สุขภาพของผู้ประกอบอาชีพหรือว่าเกษตรกรด้วยค่ะโดยเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะมีจุดเด่นนะคะในเรื่องของนะคะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสารพิษนะคะที่ตกค้างอยู่ในพืชนะคะหรือว่าสัตว์นะคะก็จะมีปริมาณน้อยนะคะหรือว่าอาจจะไม่มีเลยนะคะเมื่อออกสู่ท้องตลาดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะผลผลิตทางการเกษตรนะคะที่มาจากเกษตรอินทรีย์ค่ะในท้องตลาดเราก็จะเห็นว่ามีราคาค่อนข้างสูงนะคะก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรให้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ